สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 9 ตุลาคม 2566 วันนี้ก็เล็งมา 1 ตัวมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยเลยนะ ซึ่งวันนี้ก็มีบอลเตะกันค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึง แต่เราเล็งไว้แล้วนะ อยู่ในลีกของลีกวันอังกฤษนะ เป็นคู่ของเบอร์ตันอัลเบียนเปิดบ้านการมาเยือนเคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะ คู่นี้เตะกันในเวลา 02:00 ตรงนะเราไปดูด้านความพร้อมคร่าวๆ กันเลยว่าในเกมวันนี้มีใครเจ็บมีใครติดโทษแบ่งกันบ้าง แล้วมีด้านความพร้อม ด้านผู้เล่น11ตัวจริงเนี่ย มีใครฟิตไม่พร้อมรบกันบ้างนะฮะทางเจ้าบ้านอย่างเบอร์ตันนะมีตัวเจ็บไม่มีตัวติดโทษแบนเลยนะซึ่งการรับจัดแผนคาดว่าจะมาบก 4-2-3-1 นะพร้อมวางตัวเล่นหลักเป็นบางแฮมนะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์เกมรุกในแดนหน้านะฮะส่วนทางทีมเยือนอย่างเคมบริดจ์นะซึ่งพวกเขาเนี่ยจะไม่มีตัวผู้เล่นอย่างไซกูยาเนตนะตัวรุกของทีมที่มีอาการบาดเจ็บ คาราคาซังอยู่มาตั้งนานแล้วนะซึ่งในเกมล่าสุดเนี่ยก็พร้อมออกสตาร์ทแบบไม่มีปัญหาด้วยนะได้จัดแผนเนี่ยคาดว่าจะมาบุก 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะวางตัวผู้เล่นหลักนะใน11ตัวจริงในเกมวันนี้เป็นทางด้านแจ็คแลนแคนเซอร์นะคอยปั้นเกมสนับสนุนเป็นทางด้านโอคานาบีฮีนะกองหน้าตัวเป้านะคอยลงล่าสกอร์กับทีมในเกมวันนี้นะเราไปดูด้านนะครับ ฟอร์มทีมนะฟอร์มทีมผลงานกันเอทที่พวกเคยเจอกันเนี่ยนะเป็นทางด้านเคมบริดจ์ยูไนเต็ดที่เก็บคว้าชัยมาได้มากกว่า 2 นัดนะฮะซึ่ง 2 เกมล่าสุดเนี่ยที่เขาเคยเจอกันเนี่ยในวันที่ 27/08 แล้วในเดือนที่ 4 วันที่ 4 เดือน 5 2023 เนี่ยก็เป็นทาง เบอร์ตัน เฉือนชนะไป 1-0 ครับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ ชนะไป 4-3 นะก็ถือว่าชนะกันไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะกินกันไม่ค่อยลงนะสำหรับคู่นี้ที่เคยเจอกันนะสำหรับทางเบอร์ตันในเกมวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านในถิ่นของตัวเองนะฮะ5นัดหลังสุดนะซึ่งก็ยันเสมอ2เกมแพ้1เกมในบ้านนะ2เกมล่าสุดเนี่ยก็เก็บคว้าชัยชนะในบ้านได้กับทางเอเวอร์ตัน 2-0 วีแกนแอตเลติก 2-1 นะก็ฟอร์มโดยรวมเนี่ยนะทางฟอร์มเบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยในบ้านก็กลับมาแล้วนะฮะสำหรับฟอร์มนะฮะการเล่นนะส่วนทางทีมเยือนอย่างเคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะวันนี้ได้ไปบุกไปเยือนถึงถิ่นของเบอร์ตันนะฮะก็ฟอร์มทีมผลงาน 5 นัดหลังสุดที่ไปบุกไปเยือนเนี่ยก็ เก็บชัยไป 1 นัดนะใน 5 เกมหลังสุดนะ ซึ่ง 3 เกมนะ3เกมมีแพ้ติดต่อกันถึง 3 เกมติดเลยนะแพ้เลอตันโอเลียน 2-0 ปีโอยูไนเต็ด 2-0 วีแกนแอตเลติก 2-1 ซึ่งในนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปยันเสมอดาร์บี้เคาน์ตี้ 0-0 ซึ่งไม่มีสกอร์เลยนะซึ่งผลงานโดยรวมของทางเคมบริดจ์ยูไนเต็ดเนี่ยผลงานไปบุกไปเยือนนะฮะก็ ถือว่า ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นิดหนึ่งนะซึ่ง 5 เกมหลังเนี่ยก็มีแค่เก็บคว้าชัยไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะฮะเราไปดูทางด้านราคากันเลยนะทางด้านราคาเนี่ยนะก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะตอนแรกนะฮะก็นะตอนนี้เนี่ยก็ขยับไหลขึ้นเป็นราคาปอแล้วกับจ่ายน้ำเนี่ยก็จ่ายที่ราคาน้ำล้นเลยนะทางสูงต่ำเนี่ยก็เปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่ง นะฮะซึ่ง เปิดมาเนี่ยราคาแปลกๆมากนะฮะซึ่งทางสูงต่ำเนี่ยก็จ่ายที่ราคาน้ำ 0.83 นะตอนนี้เนี่ยก็ เป็นราคาจ่ายน้ำที่จ่ายน้ำเดิมนะส่วนฝั่งต่ำเนี่ยนะก็จ่ายที่ราคาน้ำ 0.93 นะตอนแรกนะตอนนี้ขยับไหลขึ้นเป็นน้ำล้นนะสำหรับทางเบอร์ตันในเกมวันนี้เนี่ยก็ drop ไปมากเลยสำหรับฟอร์มทีมผลงานนะ ซึ่งพวกเขาเจอกับทีมเยือนอย่างเคมบริดจ์ยูไนเต็ดที่มีทีเด็ด ด้าน แนวรุกนะซึ่งหวังผลสกอร์สูงเลยนะซึ่งในเกมวันนี้นะเบอร์ตันได้ลงเล่นในบ้านนะก็ กับ นัดล่าสุดที่ไปชนะกับทางวีแกน 2-1 ก็มีลุ้นสานฝันต่อฟอร์มแรงนะ ส่วนนะเคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะจัดว่าฟอร์มออกทะเลไปไกลเลยจากเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งพ่ายกับเบลลี่ไป 0-4 นะคาบ้านเลยนะเกมรับก็ค่อนข้างที่จะ ถดถอยลงไปนะกับ rate ราคาหน้าบอลที่ราคาปปนะก็ ผมฟันธงไปทางเบอร์ตันอัลเบียนนะในราคาปป นะสำหรับคู่นี้ก็ฟันธงนะ ก็สำหรับวันนี้ในก่อนจะจากลากันไปก็ต้องขอพี่ๆเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาด บอล เต็ง1ตัวนะ ก็สำหรับวันนี้นะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ